ช่วงเคล็ดไม่ลับกับหมอไทย สนับสนุนข้อมูลโดย บริษัทพูนประสิทธิ์จำกัด
สวัสดีครับผมคมสันกับเคล็ดไม่ลับกับหมอไทย วันนี้เรามาพูดเรื่องที่ คนเป็นเยอะเดี๋ยวนี้ ไมเกรนครับ คนเดี๋ยวนี้เรียกไมเกรนคนเมื่อก่อนเรียกลมปากกังครับ อาการเป็นไงครับปวดหัวข้างเดียวไงครับคลื่นไส้อาเจียน เคยเป็นไหมครับคนเมื่อก่อนก็เป็นนะครับ ลมปะกังชื่อบอกเลยครับไม่เกี่ยวกับสมองครับเกี่ยวกับลมครับเราเรียกอาการลมตีขึ้นเบื้องสูง เมื่อลมตีขึ้นเบื้องสูงมันคือเบื้องสูงคืออะไรครับศีรษะเราไงครับเบื้องสูง ลมนั้นเทไปข้างใดข้างหนึ่งเมื่อเทไปข้างใดข้างหนึ่งหมอไทยเขาเรียกลมปะกัง ทำให้ปวดหัวข้างเดียว ย้ายข้างก็ได้นะวันนี้ซ้ายพรุ่งนี้ขวาอีก3วันซ้ายอีก2วันขวาเปลี่ยนทิศไปได้เรื่อยๆแล้วแต่จะเทเข้าข้างใดข้างหนึ่งลมปะกังเกิดจากอะไรครับลมปะกังเกิดจากลมกองหยาบ จากหยาบเป็นละเอียดตีขึ้นเบื้องบนไปถึงศีรษะ เป็นลมปะกังเราทำยังไงครับ เมื่อลมปะกังมาหมอไทยรักษาที่ลมไม่ได้ไปรักษาที่ประสาทรักษาที่ลมยังไงครับ อันแรกเลยเรารักษาที่ลมกองหยาบก่อนไม่ให้มันท้องอืดท้องเฟ้อสองเราเอาลมที่มันอยู่บนหัวลมปะกังที่อยู่บนหัวเนี่ยเอาลงมาข้างล่างซะเพียงแค่นี้ครับเราใช้ยาหอมครับใช้ยาหอมแก้ลมปะกัง พบกันในครั้งหน้า เคล็ดไม่ลับ กับหมอไทยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาพบกับผมเมื่อกี้ก็เจอผมตอนนี้ก็มาเจอผมอีกนะครับ
ครับสุดท้ายครับ <chuckles> ครับอาจารย์
ช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ทีนี้เราก็
เรามาว่ารู้ว่าเป็นแต่
แต่อะไรครับ
ช่วงรู้ว่าเป็นแต่อีกอันหนึ่งอยู่ในช่วงรู้ว่าเป็นแต่
อยู่ในช่วง กินอีกแล้ว
อีกอันหนึ่งกินแต่กินของจุกจิก
ครับ
ใครบอกว่าท่านสุภาพสตรีชอบกินของจุกจิกผมเถียงเด็ดขาด
ก็ไม่อยากอ้วนนะอาจารย์ เอาก็ไม่อยากอ้วนครับ <chuckles>
เผอิญคลินิกที่ซอยรีมันอยู่ใกล้ๆกับ
เป็น
มันอยู่ซอยรีซึ่งเป็นแหล่งของกิน
ครับ เยอะมากครับอาจารย์ <chuckles>
ผมเห็นนะ ไอ้ที่มันขายของจุกจิกนะ โดยเฉพาะมะยมดองมะม่วงปรากฏว่าผู้ชายเพียบครับ
อ้าว <chuckles>
เดี๋ยวนี้ไม่รู้เปลี่ยนรสนิยมกันยังไงครับ
อ้าว
กลายเป็นว่าผู้ชายก็ชอบกินของจุกจิกครับ
ครับ
และเพราะไอ้ของจุกจิกเดี๋ยวนี้มันหาซื้อง่ายนี่
ครับโอ้
เพราะมันมีร้านของชำติดแอร์อยู่ทั่วประเทศ
อ๋อครับ
และในร้านของชำติดแอร์นี่มันก็มีแต่ของจุกจิกเต็มไปหมดมีการตุนครับพี่
ครับ ตุนรอบบ่าย
มันฝรั่งทอดกรอบ
ครับ
อะไร ก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดซื้อตุนครับตอนบ่ายเผื่อหิว
ครับ
กินในเวลาไม่ควรจะกินเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
กินชอบกินของจุกจิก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 ไม่กินเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันทำให้อะไร รู้มันทำให้อะไร มันทำให้เกิดโรคเกิดอาการตามมาได้เดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของพฤติกรรมก่อโรค
ก็ อืมครับ
ยังไม่จบเรื่องกิน
สุดท้ายรู้แต่
รู้ว่าตัวเอง
<chuckles> เป็นคน
ฉันน่ะเป็นคนช่างกินทั้งที่รู้ตัวนะ
ครับ
แต่ก็อดใจไม่ไหวเพราะมันต้องกิน
อ้าวก็มันต้องกินนะครับอาจารย์ <chuckles>
กินเสร็จแล้วมันก็อ้วน ไอ้มันอวบก่อน กินเสร็จแล้วอวบอวบเสร็จแล้วเป็นไงพี่
ก็อ้วนนะครับ
เป็นสายอ้วนอ้วนแล้วเป็นไงพี่
อ้วนก็เป็นโรค
อ้วนเสร็จหนึ่งเบาหวานไขมันความดันถัดจากเบาหวานไขมันความดันเป็นไรพี่
เป็นอัมพฤกษ์ครับ
อัมพฤกษ์อัมพาต
อืมโอกาสเสี่ยงสูง
สูงสูง
ใช่ครับ
มากๆสุดท้าย รู้ว่าตัวเองวิตก รู้ว่าตัวเองเครียด รู้ว่าตัวเองไม่สบายใจ
ต้องแยกก่อนไหมอาจารย์ วิตกกับเครียดอะอาจารย์
วิตกกับเครียดก็ไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกันอีก
เครียดมันเป็นช่วงสั้นๆพอมันจบเรื่องที่เครียดเดี๋ยวมันก็หาย
ที่คิดไว้ว่าจะผ่านไม่ผ่าน
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หาย
พอรู้ผลแล้วปุ๊บก็คือจบแต่วิตก
แต่วิตกกังวลมันอยู่ตลอด ว่างไม่ได้ว่างแวบ
วางแวบ
ว่างแวบแวบนี่คือแวบหัวนะหัวนะมันแวบมาคิด
<chuckles> ครับ
ว่างแวบไก่เรื่องเดิมเนี่ย
อืมวนไปวนมา
อย่างนี้เราเรียกว่าวิตกกังวล
ครับ
อย่างนี้เราเรียกว่าวิตกจริต
อืม
และอาการเครียดวิตกกังวลเหมือนกับไอเฮียที่มาหาผมเนี่ยแหละครับ
ครับ
แกเป็นเพราะว่าไม่ใช่ทำงานหนักนะ แกบอกแกเป็นเพราะแกเครียด
อืม
เป็นอัมพฤกษ์เพราะเครียด
ครับ
พี่สาวผมเป็นลูกพี่ลูกน้องผู้จัดการธนาคาร เกือบจะเป็นอัมพาต อ้อแอแล้วอ่ะส่งโรงพยาบาลทันครับ
อัมพฤกษ์อ๋อ ครับ
เกือบจะเป็นอัมพาต
อืม
เครียดครับ
เครียด
เป็นผู้จัดการแบงก์ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่
อ๋อครับ
เกือบไปแล้วหวิดไปแล้วครับแล้วไม่เคยคิดนะผมไปนั่งคุยกับแกแกบอกว่า แกประมาทเอง เหมือนกับเราประมาทเนี่ยเราอยู่ปกติเราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็น
ครับ
แล้วมันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ อยู่เฉยมันเป็นเลยนะครับ
ครับ
แล้วมันเวลามันจะเป็นเนี่ยมันใช้เวลาเกิดขึ้นบางทีไม่ถึง
อืม
วินาทีด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่คุณรักษากันค่อนชีวิตกว่าจะหาย
ครับผม
น่ากลัวมากนะตอนนี้ รู้ไว้แต่รู้แล้วแต่ไม่ทำ
ก็จะเป็น
ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 10 ข้อที่ผมพูดไปแล้ว
โอ้โฮเยอะเลยครับ
มันนำมาซึ่งพฤติกรรมในการก่อเป็นมูลฐานเหตุเบื้องต้นที่ทำให้เป็น
เป็นปฐมเหตุ เป็นปฐมเหตุครับผม
ปฐมเหตุ อีก5ประการ
ก็คืออาการตามมาที่มาจาก หลักๆรู้แล้วไม่ทำ
รู้แล้วไม่ทำนี่แหละ พวกรู้แล้วไม่ทำมันจะตามมาอีก5ประการ อันที่
ครับ
1อะไรครับ
อย่างเกิดจากอาหารที่เราพูดอยู่แล้วชัดเจน
ในแผนไทยเราบอกไว้ล่ะครับ
ครับ
แล้วมันจะมี
มีอยู่
ของไม่ควรกินอยู่ทั้งหมด5 อย่างหรือ 6อย่างผมจำไม่ได้แล้วนะ
5 อย่าง ครับอาจารย์
แต่เราส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นิยมกิน
อืม
1
ของหมักดองครับ
เพราะของหมักดองมันหมักลม
หมักลม
กินของหมักดองเข้าไปมันจะไปดองต่ออยู่ในท้องครับ
ครับ
พอมันจะไปดองต่ออยู่กินของหมักดองมันดองมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
แล้วกินเข้าไปอีกมันก็ไปดองต่ออยู่ในกระเพาะ ในลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กมันดองแล้วเกิดอะไรอ่ะเกิดแก๊ส
อืม ใช่ อ๋อ
เกิดก๊าซ
แก๊สก็คือลม
ก็คือลม
อืม
เสร็จแล้วเผอิญว่าช่วงนั้นเป็นไงพอดีอ่ะ มีไขมันสูงในโลหิต
โอ้
พอเกิดลมลมมันไปดันเลือด
ต้องทำความเข้าใจก่อน
เลือดวิ่งแรง
ใช่ก็คือในแผนไทยเราเปรียบลมเป็นเหมือนตัวขับเคลื่อน
เอาว่าไป ลมมันตัวขับเคลื่อน
เลี้ยงชีพ พูดง่าย เลือดลมพาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกาย
คือถ้าเกิดไม่มีลมเดินยังเดินไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ไอ้ที่เราเดินได้อยู่ทุกวันนี้เพราะลมนะ
ลมเขาเรียกว่าลมพัดทั่วกาย
ใช่
ครับอาจารย์ทีนี้ พอไม่ถ้าเผื่อภาวะลมมันยิ่งสมมุติว่าอย่างที่บอกมีการสะสมในแผนไทยเราเรียกว่าตะกัน ถ้ามียิ่งมีมากลมก็จะพัดผ่าพวกตะกันเนี้ย
ครับ
ก็จะไปอยู่ส่วนต่างๆของร่างกายที่จะไปได้
แล้วถ้าเผื่อมันไปอุดที่สมอง
ก้านสมองเนี่ยครับสำคัญมากเลย
เอามาเพื่อกับภาพ
อืม
เรียบร้อย
ครับ
เพราะว่ากินของหมักดองนี่แหละ
อืมก็ถือเป็นตะกัน
คิดไม่ถึงมั้ยจริงๆก็ไม่
เป็นของตะกันเหมือนกันครับ
<laughs> ใช่ เพราะกินของหมักดองมันเข้าไปหมักลม
หมักลม
อ่ะสอง
สองก็ของบูดเน่า
อะไรอ่ะของบูดเน่าก็ไม่มีใครกินอยู่แล้วอ่ะ
บูดเน่า ของบูดเน่ามีครับเยอะแยะครับ
เช่น
แหนมก็ได้ครับอาจารย์
แหนมครับ เห็นไหมครับ
เยอะแยะไป
ถึงเราไม่ได้มันยังไม่ได้บูดมีอะไรครับนอกจากแหนมปลาร้า
ปลาร้า
มีอะไรอีกครับ
ปลาร้าไม่ต้ม
ปลาจ่อม
ครับเยอะครับ
ปลาร้าปลาจ่อมปลา
แต่ที่พูดมานี่คนขับรถผมนี่เขากินหมดเลยนะครับอาจารย์
เขากินหมดเลยครับ
คนขับรถ
กินหมดครับ ปลาร้าปลาจ่อมนะปลาแดกปลาไม่ใช่เป็นของไม่ดีนะ
ครับ มีประโยชน์แต่ควรที่จะต้ม
ทำให้มันสุก
ใช่ครับไม่สุก ครับนี่แหละ
ไม่ใช่ว่ากินเป็นตอนๆพี่จะเดินไม่ได้เอานะไอ้กินเป็นตอนๆเนี่ย
ใช่ครับ ได้นั่งกันตอน
ได้นั่งกันยาวเลยครับ
เป็นตอนเลย
ได้นั่งกันเป็นตอนๆแล้วมีอะไรอีกของบูดเน่า
นั่งดูหนังกันตอนเลย อาหารดิบสุก
อาหารกึ่งดิบแรครับเขาเรียกแรมีแรมี well done มี medium ใช่ไหม
ครับ
เนื้อต้องเอาแบบ เอาแร มันหวาน
โอ้
เป็นไงล่ะพี่
เป็นไงพี่
หวานจนกระทั่งเดินไม่ได้นะพี่
กินประจำ
แล้วเป็นไงครับซกเล็ก ใส่ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยก็คืออะไรนะ อุจจาระ ที่มันยังไม่ออกมาอุจจาระที่มันยังอยู่ในลำไส้
เออ
เขาเรียกขี้เพี้ย
โอ้โห
ซกเล็กใส่เลือดสด
โอ้โหถ้าพูดเรื่องอาหารนี่จานรู้เยอะครับ
ๆรู้เยอะผมทำอาหารเก่ง เป็นไงอะพี่ แล้วก็บอกนะเราต้องเผ็ดด้วยนะแล้วก็บอกว่าขอโทษนะครับท่านผู้ชมสบายปากลำบากตูด
ครับ
แต่ก็กิน คนเรามันแปลกเนาะ
ครับ
ผมก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นกันได้ถึงขนาดนี้รู้ว่าลำบากตูดแต่กูก็กิน
ชอบครับอาจารย์
แล้วเป็นยังไงครับเดินไม่ได้แล้วจะรู้สึก
ครับ
นี่ของดิบของคาวมีอะไรครับ
ค้างคืน
อีกอย่างหนึ่งที่นิยมผมลืมไปของดิบ
ครับ ของดิบนะครับ
อยู่ตามร้านอาหารราคาแพง
ครับ
ต้องเข้าคิวกันกินอีกต่างหากโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตามห้างผมก็ไม่รู้จะไปเข้าอะไรกันนักกันหนา
อ๋อ ครับ
ไปเขาคิวเพื่อกินของดิบ
กิน้ ปลาดิบ
ซาซิมิ
อ๋อ
เป็นไงครับหูปลามันสดเนื้อมันหวาน
ครับ
พยาธิอยู่เท่าไหร่ในนั้นล่ะพี่
อืม
ตอนผมไปญี่ปุ่นนะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าละลายในปากนี่มันละลายจริงๆนะคือมันสดจริงนะแต่มันไม่ใช่ที่ประเทศนี้
ครับ วันนี้มันผ่านมา
พี่เราอยู่ประเทศร้อนนะ
ครับ
เขาประเทศหนาวอะพี่
ถูกต้องครับ
มันอยู่กันคนละประเทศสมุฏฐานคนละเขตเลย ผมก็ยังยืนยันว่าอาหารของประเทศไหนเหมาะกับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นคุณเป็นคนไทยคุณต้องกินอาหารไทยเพราะเขาสร้างอาหารนี้มาให้คุณ
อืมครับ
ไม่ใช่คุณเป็นคนไทยแล้วคุณไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
ไม่ใช่อาหารเรา ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไทยแล้วคุณไปกินสปาเกตตี้ไปกินพิซซ่า
ครับ กินไก่ทอดครับอาจารย์
ไปกินไก่ทอดมันไม่ใช่อาหารของคุณ
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้คนป่วยเยอะเพราะกิน
ครับ
แล้วเป็นไงครับ
อ้าว
วันนั้นนะครับ ผมก็ลองดูเขาบอกว่าตกลงจะจบกันไหมเนี่ย
<laughs>
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อาซื้อครับ
เอาว่ากูของมันแพงนะกูหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยแหละ
<coughs> เอาครับ
สั่งพิซซ่ามากิน
ครับ
ปรากฏว่า พอมาถึงผม ผมเห็นสภาพ
<chuckles> สภาพอะไรครับคนขับมาส่งหรือว่า
ไม่ใช่ ผมเห็นสภาพพิซซ่าที่มันกำลังจะเข้าปากผมเนี่ยมันเยิ้มไปด้วยชีส
อ๋อครับอาจารย์
หลายคนอาจจะบอกโอ้โหเด็ด
นั่นแหละสุดยอดแล้วครับ
อร่อยก่อนที่มันจะเข้าปากผมไปผมก็นึกมาได้ว่าในกงสีผมอะ ในกงสีที่ผลิตยาไทยผมนะมีกฎห้ามอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ
ห้ามสั่งอาหารขยะมากินเด็ดขาดถ้าเผื่ออยู่ในบริษัทมีระเบียบข้อนี้จริงๆ
อ๋อครับ
ห้ามสั่งอาหารขยะมากินโดยเด็ดขาดด้วยนะ
อ๋อครับ
พี่คิดดูดิไอพิซซ่าแล้วคนไข้มาหาผมเมื่อวานจำได้ไหมพี่คนนั้นน่ะ เป็นพนักงานทำความสะอาด
ครับ
แต่แกชอบกินพิซซ่าผมยังงงอยู่เนี่ยแกบอกคุณหมอคะชิ้นเดียวฉันไม่เคยพอค่ะอย่างน้อย3เป็นไงล่ะ
เริ่มมากับแม่ลูกอาจารย์
เป็นไงล่ะมากับแม่กับลูก
แม่ตัวใหญ่มากเลยครับ
แม่อ้วน ลูกผอมตัวนิดเดียวแล้วแม่ก็รู้ว่าตัวเองเป็นไขมันสูงนะ
ก็ครับ
แล้วที่มาด้วยอาการขาอ่อนแรง
ใช่ครับ
อัมพฤกษ์เตรียมจะมาอยู่แล้วเนี่ยแต่แกยังบอกอยู่เลยเมื่อวานล่อไป4คุณหมอ
รอบสี่คืออะไรครับ
แกพิซซ่า
สี่ชิ้น <chuckles>
เห็นไหมครับเลิกครับ อาหารของคนชาติไหนเขาสร้างขึ้นมาสำหรับคนชาตินั้น
อืม
จริงๆแล้วคนไทยสมัยก่อนที่เขาไม่ป่วยเหมือนคนสมัยนี้เบาหวานไขมัน
ครับอาจารย์ ความดัน
ความดัน
ครับ
อัมพฤกษ์อัมพาตเพียบกันไปทั้งประเทศแล้วครับเดินไม่ได้ไปดูสถิติของกระทรวงสาธารณสุขสิครับ
ครับ
เพียบแล้วครับเกิดแต่อาหารทั้งนั้นคนสมัยก่อนเขาไม่เป็น
ใช่ครับ
เป็นยังไงอ่ะ เขากินของที่บรรพบุรุษเขาบอกให้กินนะ
เพราะว่าคน <chuckles> ก็ส่วนใหญ่ก็คือคนโบราณกินอาหารก็คือเป็นอาหารเพื่อ
ไม่ใช่คนโบราณ
คน
ก็ไอ้คนโบราณเขาสร้างมาไว้ให้คนสมัยนี้แหละมันคืออาหารไทย
<chuckles> ให้กิน ใช่ครับ
อาหารไทยท่านผู้ชมครับต้มยำทำแกงอะไรที่มันไม่ใช่ต้มยำทำแกงไม่ใช่อาหารไทยทั้งหมด
อืม
ผัดผักไม่ใช่อาหารเรา
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยก็ไม่ใช่อาหารเรานะ
เป็นอ้าวเป็นของใครอาจารย์
อาหารเรานั่นแหละแต่มันมีการพัฒนาการทางอาหารมา
อ๋อครับ
ถ้าเผื่อเป็นอาหารไทยที่กินกันมาแต่เดิม
ครับ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ควรจะกินอย่างนั้นมันมีแค่ต้มยำทำแกงตำ ท่านลองนึกอาหารไทยมาสักอย่างสิครับที่ไม่ใช่มาประยุกต์ภายหลังนะ
อืม อืมครับ
แล้วมีวิธีการผัดหรือทอดไม่มี
ครับ
ผัดผักก็ไม่ใช่อาหารของเรา
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้น้ำมันไม่ใช่อาหารของเราสักอย่าง
ไม่มีผัดเลย
มันคือวัฒนธรรมการกินที่มันมาเกิดขึ้นภายหลัง
อืมครับ
ผมพูดไม่ทันไหนกำลังมันเลยเหลืออีก1 นาทีผมขอพูดจนหมดเวลาแล้วกัน
<chuckles>
<laughs> อาหารไทยมันมีแค่นี้ครับ
ครับอาจารย์
ต้มยำทำแกงตำ แกงเขียวหวานแกง
ครับ
กะหรี่แกงมัสมั่น
นี่คือโบราณเลยครับ
น้ำพริกกะปิน้ำพริกมะขามน้ำพริกมาดัน
ครับ
สารพัดน้ำพริกอาหารเราทั้งนั้นแล้วคนเมื่อก่อนไม่มีเจ็บป่วย เจ็บป่วยน้อยมากเพราะเขาต้องดูแลด้วยตัวเองไม่ให้ป่วยเพราะว่าหมอมันหายาก เดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะตรงข้ามกันครับหมอมันหาง่ายเพราะงั้นกินแหลก
ครับ หมอเยอะครับ
หมอเยอะกินแหลกป่วยเดี๋ยวไปหาหมอได้แล้วเป็นไงครับตาย กลับมาสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเขาคิดไว้ให้เราแล้วคุณลืมเขาไปแล้ว
อืม
อย่าไปกินของผัดของทอด ต้มยำทำแกงตำกลับบ้านวันนี้จบรายการนี้ทำอาหารไทยกินเลยครับ
ครับผม
หมดเวลา
หมดเวลาแล้วอาจารย์
ถึงศูนย์แล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อมันกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้คงเท่านี้ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ